เสียงใครอ่ะ <laughs>
아침에 눈을 뜨자마자 느낀 설레임 Blossoming, yeah. 향기로운 달콤한 햇볕에 놓인 거리는 꽃 같아. 다 보고 싶지 않는데 말하고 싶지 않아. 빨리 사그러들까봐 어떡해. 그날부터인 것 같아. 내게 가까이 다가와 좋아한다고 말해. 꽃 내 맘에 피어가네. Oh, blossoming in my heart.
บ๊ายบายครับ
나 이 마음 멈추려고 안 할래. 그럴래. 우리 집 가로등 불빛 아래 너와 나 blossoming. 부드러운 매혹적인 새빨간 roses 피어가 yeah. 한 걸음씩 가까이만 더 눈빛을 마주보고서 들키고 싶지 않아. 어떡해. 지금 이 순간이 멈춰 가까이 다가와서 아름답게 서서히 꽃 내 맘에 피어가네. Oh, blossoming in my heart. 나 이 마음 멈추진 못할 거야. 그럴 거야. 곧
หลังจากส่งเจเจเสร็จแล้ว ก็ถึงคราวพาแมวไปหาหมอ วันนี้มีนัดทำคีโม แล้วก็อัลตราซาวด์ดูช่องอกด้วย ก็เลยต้องพากันออกมาแต่เช้า เพราะว่าก็ต้องใช้เวลากันนิดนึง เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ค่อยวนกลับไปรับเจที่โรงเรียน
Oh, blossoming in my heart, yeah. 나 이 마음 멈추진 못할 거야. 그럴 거야.
โอ้โห กินข้าวไหมกินข้าวไหม ระหว่างที่รอทามะทำคีโม เดี๋ยวเราแอบเดินมาซื้อก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อย ไปเป็นมื้อเย็นให้เจเจกับพ่อวันนี้
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't really need no more, no.
จ๊ะเอ๋ ค่ะ
เพื่อนเต็มเลย
เอาเพื่อนเต็มเลยเหรอทำไม
มาพร้อมกันหมดทุกคน
มาพร้อมกันหมดทุกคนเลย
ใช่เพราะว่ามาแล้วเมื่อกี้แอนจี้ก็มาน้องอหนึ่ง แอนจี้น้องอหนึ่งก็มาเลเล่นั่งรออยู่
อืม ร้อนไหมวันนี้ ร้อนไหม
เหนื่อยวิ่ง
เหนื่อยวิ่ง วิ่งที่ไหนอ่ะ
แถวฟุตบอลเล็ก
อ๋อ
วิ่งวนเลยอ่ะ
เหรอ
วนตรงปูนอ่ะ ถอดรองเท้าเพื่อจะไปเล่นสนามทราย
อืม
ต้นไม้ไผ่เยอะจัง
แล้ววันนี้กลางวันกินอะไรครับ ป้าจ่อยทำอะไรให้กินครับ
มันเป็นข้าว
ข้าวเปล่า
กับ ผลไม้ก่อน
ผลไม้
หรอ
สีอะไรอ่ะ
ผลไม้ ที่เจ็ด มัน คือ สีเหลืองมีดำๆข้างในนิ่มๆที่นิชาเอาไว้หั่นทุกอย่าง
คืออะไรอะมะม่วงเหรอ
ไม่ใช่
สีเหลืองมีดำๆ
แล้วข้างในมีเนื้อมันคือสีดำ ให้เฉลยไหม
เดี๋ยวนะสีเหลืองคืออะไร
สีเหลืองคือเปลือกกับด้านในด้านในจะเป็นสีเหลืองอ่อนด้านนอกจะเป็นสีเหลืองเข้ม
แคนตาลูป
ไม่ใช่
ด้านในเป็นสีเหลืองเข้ม
มันมีเปลือก
รสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติ ยังไม่บอกเลยมันมีคำว่าเล็บมือ
กล้วยเล็บมือนาง
ใช่
Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories.
กลับถึงบ้านแล้วนะคะ แม่ขอหม่ำข้าวก่อน สั่งอาหารคลีนมาจากเจ้าประจำ เพราะถึงเวลาต้องคุมน้ำหนักอีกแล้ว
I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't.
อันนี้คืออะไรอ่ะ เจเจเรียกแม่มาดูอะไรครับ
เมืองตอนกลางคืน รถกลับจากทำงาน
นี่คือเมืองที่เจสร้างไว้ใช่ไหมครับ
เรามาดูข้างล่างด้วยนะ นี่
อ๋อ นี่คือเขากลับจากทำงานใช่ไหมครับ
เขากำลังเก็บของ
กำลังจะกลับบ้านแล้ว
ใช่แล้วดูรถเคนนี่
โอเค
โหมีปั๊มน้ำมันด้วย
<laughs> นี่คือตั้งแต่กลับมาจาก โรงเรียนเจเจก็ต่อจนถึงนี่เลยนะ ไปถึงเวลากินข้าวแล้ว
ลองให้เจถ่ายต่อ
Yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter.
It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best.
พอกินข้าวเสร็จ พ่อก็พาเจเจขึ้นไปอาบน้ำ ถึงเวลาเก็บกวาดบ้าน แล้วก็แอบชงชา ไว้ใส่ชาพีช เดี๋ยวต้มน้ำก่อนนะคะ แม่มีต้มไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว เหลือแต่เนื้อพีชก็เลยเดี๋ยวจะชงชาดำไปเติมเพิ่ม ได้ชามาจากเซ็นทรัลเมื่อวันก่อน ไปใส่ในชาพีชที่ชงไว้แล้ว เติมชาดำลงไปอีกนะคะ น้ำซุปไก่ เอาไหม?